เอ่อได้ความรู้นะครับในการ อ่าเข้าช้างออกช้างเนาะ อ่าบางบางบางท่านก็ อ่าเล่าให้ฟังก็บางท่านก็เล่าถูก บางท่านก็เล่าอาจจะไม่ถูกหมดนะครับ เพราะว่า อ่าบางคนก็คือเป็นการเรียนรู้มา แต่บางคนก็คือประสบการณ์
บางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อ
ใช่ครับ
อันนี้อันนี้ต้องฝากคลิปนี้สำหรับ ชาวควานช้างรุ่นใหม่
ใช่ครับกับควานช้างรุ่นใหม่ๆ เพราะว่าอย่างถ้าเป็นเมื่อก่อนเนาะคุณตาเนาะ
ดาว
ถ้าขึ้นนั่งบนคอช้างแล้วเอาเท้าเนี่ยครับเหยียบหูช้างเนี่ยคนเฒ่าคนแก่นี่เห็น เอาก้อนดินโยนเลยนะถ้าเป็นคนเมื่อก่อนนะ
อ
ถ้าไปจับืช้างป่านะ
ม
ครับ
สมมุติว่า ครูบาใหญ่นั่งตรงนี้ เราขี่ช้างเดินผ่านปุ๊บ ขี่หัวช้างเนี่ยเอาขาเหยียบเหยียบหูช้างนี่ มองแค่นี้แหละเราจะคล้องทางวันก็ไม่ถูก ต้องมาขอขมาครูบาใหญ่ เขาไม่ได้ท้วงอะไรหรอกแค่มองอย่างนี้ก็ได้แล้ว
แค่แค่มองนี่ใช่ไหม ที่โรงเรียนมัธยมนะครับเนี่ยตอนนี้โรงเรียนมัธยม
อันนี้อยู่นี่นี่ม.ปลาย
ครับมปลาย
<laughs> นี่
ทางนู้นมต้น
อันนี้
รุ่นรุ่นอาวุโส
อันนี้ไม่ใช่มปลายแล้วอันนี้รอดอแล้วนี่
รอดอเอารอดอก็รอดอ
สว โรงเรียนสว
อนุนมต้น
เพราะงั้นมันเพราะงั้นกำลังปห้าปหกครับ
อืม อืม
อนุบาลอนุบาล
อนุบาลครับ
อนุบาล
เออเขาเรียกว่าอนุบาล
อนุบาลหนึ่งอนุบาลสอง ก็เขามานี่ก็ ไม่ได้มาทำอะไรก็มาหาเงินเข้าวัด
ทำบุญ
ทำบุญ วัดอะไรนะทุ่งอะไรนะ
วัดบ้านหัวนาคำ
บ้านสว่าง
วัดวัดเอ่อสว่างหัวนาคำ
บ้าน
ทุ่ง
วัด
วัด
สว่าง
ทุ่งสว่างนะครับ
ทุ่งสว่างหัวนาคำ
หัวนคำแล้วก็หนองบัว
ครับผม
เออเข้านี่
หนองบัวเจ้าป่า
นี่นี่วัดสุดท้ายนะสองวัดนี่
ครับ
แต่วัดแจ้งสว่างบ้านตะกลางนี่ก็วันที่เจ็ด
เจ็ดที่
แต่อันนี้วัดวัดสองวัดนี่คือ สุดท้ายของควานช้าง
ยัง
เหรอ
บ้านบ้านพี่รุนอีก
เลอ
เออบ้านพี่รุนอีกวันที่สิบเจ็ดสิบแปด
บ้านกระเจ้าบ่
อ่าอ่าอ่า
บ้านกระเจ้าบ้านบะบ้านยังเป็นบ้านเกิดเมียเพิ่น
บ้านเกิดก็บ้านเกิดก็บ้านบะหนองไผ่น่ะ
อืม
บ้านน้องไผ่
จะทำบุญหาเอออยากขอ เอฟ ซี ทุกท่านน่ะ ช่วยทำบุญทำกุศล ให้กับวัด พวกช้างก็ไม่มีอะไรหรอกหาแต่เงินเข้าวัด
ครับ
ทำบุญทำบุญ
ช่วงนี้ก็ทำบุญอย่างเดียวเนาะ
ทำบุญ ทำบุญอย่างเดียว
อืม
เพราะว่าปีนี้งานแห่ก็ไม่มีนะครับปีนี้
งานแห่ก็ไม่มีแล้วเพราะว่าโควิด มันจะไปแห่ที่ไหนได้
เจอโควิด เห็นว่าเปิดประเทศ ได้วันนี้น่าจะเป็นวันที่สี่เนาะ
ใช่
เปิดมาตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับ
วันที่หนึ่ง
ก็ทราบข่าวว่าที่โรงเรียนก็โอ้นักเรียน ก็ ของพื้นที่นะครับของอำเภอตึกนะครับก็เป็นโควิด
แต่วันนี้ทราบข่าวในอำเภอสตึกก็ กี่คนอ่ะ
เมื่อกี้เห็นว่านักเรียนเนี่ยสี่สิบกว่าครับพร้อมด้วยครูด้วย
อ่า ครูก็ห้าคน
ห้า รวมก็น่าจะสี่สิบกว่าโอ้
สี่สิบห้า
ประมาณเยอะเยอะเยอะกว่านั้นครับ
อย่าเตะนะอย่าเตะนะ
ก็คิดว่าจะอยู่ยากอยู่ครับ
อย่าเตะนะ อย่าเตะนะ
นี่แหละครับมันมาตรการเรามันยังไม่มาตรฐานนะครับเราไปเปิดมันก็อย่างนี้แหละครับมันก็เสี่ยงนะครับเสี่ยงมาก
เตะนี่กระเด็นเลยนะ
ไม่รู้มันมาได้ยังไง
เนื้องามดีเนาะ
ถึงว่าอยู่
ฮะ
หนังมันงามดี
นะครับ
หนังงามดี
แต่ก็ทุกวันนี้ถ้ามีเวลานะครับก็ไปอบสมุนไพรบ้างก็ดีนะครับผมนี่อบ
มักหนังแบบนี้แหละ อืมดูดู โอ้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 
เรื่อยแหละครับ
ใส่ใส่ตูดใส่อีก
มีสมุนไพร
ดูดาวสิเฮ็ดหนังเนาะนี่มาสายตูดใส่นี่
แล้วก็มีเตาอบนะครับ
<laughs>
อย่างน้อยๆเราก็
ดาวเฮ็ดยังนี่ยกขาหลังยกขาหลังย้อนเร็วย้อนดีดี
ได้ป้องกัน นะครับ เกี่ยวกับโควิดก็ถือว่า
มันก็
เบิ่ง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 
เป็นเรื่องที่ดี
บุญก็จะช่วยมั้งมั้ง
บ่ได้ยินเสียง
เพราะว่าเราทำบุญ
บ่ได้ยินเสียง
ครับ
มาหลายวัดแล้ว
พอเลิ่นเบิ่ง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 เพิ่นเฮ็ดใส่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ครับก็ ก็ก็คิดอยู่ครับบุญกุศลก็มี
ดาว
นั่น
จริงนะครับบุญกุศล
เฮ้ยเดี๋ยวให้พ่อใหญ่รุ่นจัดการเลย
เออ
เป้า เป้าให้หยดจันการก็เป้า
เออ เออ
หนีไป หนีไปห่วย
อันนี้อันนี้ก็กำลังจะ หาปัจจัยนะครับเพื่อที่จะไปสมทบงานกฐินที่บ้าน หัวนาคำนะครับซึ่งเป็นบ้านเกิดของ พ่อเลินแม่วอนนะครับที่ พ่อควานแม่ควานของดาวมงคลนะครับ จะทอดถวายในวันที่สิบเอ็ดแล้วก็วันที่สิบสองนี้บ้านหนองบัวเจ้าป่าใช่ไหม
ใช่ครับผม
วันที่สองหนองบัวเจ้าป่านะครับแต่วันนี้เราก็ไลฟ์ ร่วมกันนะครับ
ร่วมกันเลยสองวัดนี่ร่วมกันเลย
เพื่อที่จะ ครับแล้วก็ แล้วแต่พ่อพ่อแม่แม่นะครับ พี่ๆน้องๆญาติธรรมสายบุญ เอฟ ซี นะครับ อาจะร่วมมากน้อยไม่เป็นไรนะครับตามกำลังศรัทธานะครับก็
แล้วแต่แล้วแต่กำลังแล้วแต่ศรัทธาไม่ว่ากัน
ครับตามกำลังศรัทธานะครับ ก็รู้สึกดีใจนะครับแล้วก็ภูมิใจนะครับส่วนหนึ่งที่พวกเราชาวช้างนะครับก็ได้เป็น อาสะพานบุญนะครับเป็นกระบอกเสียง เพื่อที่จะให้พ่อพ่อแม่แม่นะครับแล้วก็พี่ๆน้องๆญาติธรรมสายบุญนะครับได้ร่วม สร้างบุญสร้างบารมีนะครับส่วนหนึ่งก็ เพื่อที่จะ เป็น บุญก็เหมือนเหมือนเงานะครับเหมือนเงาตามตัวนะครับสมบัติอื่นเรามี คนอื่นอาจจะมาแย่งของเราไปได้แต่บุญกุศลนี้นะครับ
ใครทำก็ได้
อ่า ใช่ครับไม่มีใครที่จะมาแอบมาขโมยมาปล้นเอาของเราไปได้นะครับ
แล้วแต่
ทรัพย์อื่นมีมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งบางทีก็ยิ่งลำบากใจนะครับเพราะว่า ดูแลรักษากลัวหายเนาะ แต่ถ้าเป็นบุญกุศลนี้นะครับเราทำเราได้เลยนะครับฉะนั้นก็ ขอเป็นกระบอกเสียงนะครับเพื่อที่จะให้ พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆนะครับผม ก็อยากจะให้ พ่อแม่พี่น้องญาติธรรมสายบุญนะครับได้ร่วมเพื่อสร้างบุญสร้างบารมีให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวนะครับ
อีกอย่างหนึ่งก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน ปลอดจากปลอดจากโรคโควิดทุกทุกท่านเลย
ครับโอ้สา
อย่าได้มีเจ็บไข้ได้ป่วย
ธุ
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญขออายุมั่นขวัญยืน
สาธุ
เอฟ ซี ทุกท่านนะสาธุ
ครับอันนี้ก็ขอให้กุศลผลบุญนะครับที่คุณตาลุนนะครับท่านให้ พรมานะครับก็ขอให้กุศลผลบุญนะครับได้หนุนนำให้กับ พ่อพ่อแม่แม่ พี่พี่น้องๆ เอฟ ซี แล้วก็ญาติธรรมสายบุญนะครับจงมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับสุขกายสบายใจนะครับ เราจะคิดหวังสิ่งใดนะครับก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับอันนี้เป็นคำอวยพรนะครับจาก คุณตาลุนนะครับคุณตาลอง เกี่ยวกับเรื่องของพระครูประกรรมหน่อย อยากให้คุณตาให้พรเกี่ยวกับพระครูประกรรมของเรา
อ๋ออยาก
ปกปักรักษาคุ้มครองนะครับ
อยากอยากให้ครูประกรรม
ครับผม
อ่า ก็สาธุสาธุพระหูครูประกรรมพระหมอเฒ่าหมอหลวงจงช่วยปกปักรักษา อ่า เอฟ ซี ทุกท่านขอให้มีแต่ความสุขความเจริญและขอเชิญเชียงคะเชียงคานเชียงสงเชียงศรีศรีนรงค์จังวางปูขาวนี่มาช่วยโปรดปรานประทานพรมาเปิดหูเปิดตาเปิดแสงสว่างเปิดหนทางให้ลูกให้หลานและขอเชิญพระหมอเฒ่าหมอหลวงให้พรลูกหลานอย่าเจ็บอย่าไข้พระหมอเฒ่าหมอหลวงสิ่งใดที่ไม่ดีให้พระหมอเฒ่าหมอหลวงนี่ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะไปทิ้งในป่าในดงขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะมีแต่ความสุขความเจริญให้อายุมั่นขวัญยืนสาธุ
สาธุสาธุสาธุครับพรใดเลิศพรใดที่ประเสริฐนะครับที่คุณตาท่านให้มานะครับก็ขอให้ หนุนนำนะครับส่งถึง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะครับ วันนี้มีโอกาสจริงๆนะครับมีโอกาสได้มานั่งกับคุณตานะครับซึ่งเป็นหมอช้างอาวุโสนะครับที่มีอยู่ณตอนนี้ก็คือมีไม่มากแล้วนะครับ รุ่นนี้ตามธรรมดาเขาถ้าเป็นข้าราชการเขาก็ปลด ระวางแล้วครับหรือเกษียณแล้ว
เขาปลดเขาปลดไปสิบสองปีแล้ว
ครับ <laughs> เขาไม่ใช้แล้วนะครับรุ่นนี้
แต่แต่แต่ ควานช้างนี่เขาปลดไม่ได้
ครับ
เขาไม่ปลด
ยังปลดไม่ได้ เพราะว่าควานช้างไม่มี ค่าบำเหน็จไม่มีค่าบำนาญนะครับ
ที่จะเลี้ยงช้างอย่างเดียว
ถ้าใช่ครับถ้าหยุดแล้วก็ ทุกอย่างก็จะไม่มีนะครับฉะนั้นก็จริงๆแล้วก็อยากจะให้ท่านเนี่ย เป็น ควานช้างอาวุโสเพื่อที่จะให้ลูกให้หลานนะครับ ควานช้างรุ่นใหม่ๆนะครับได้สืบทอดแล้วก็ได้สานต่อนะครับ คือการเลี้ยงช้างนะครับบางที การเลี้ยงช้างนี่ ก็บางคนนี่ก็เห็นมีเพื่อนคนเลี้ยงช้างก็อยากจะเลี้ยงช้างนะครับ โดยที่ไม่มีการสืบทอดนะครับ บางทีการเข้าช้างออกช้าง
อืม
ก็ไม่ถูกต้องตาม เจตนารมณ์ที่เราสืบทอดกันมาจากบรรพบุรุษนะครับ เพราะว่าการเข้าช้างออกช้างไม่ใช่ว่าจะเดิน อยากจะเดินเข้าไปตรงไหนก็เดินเข้าไปเลย อันนี้ไม่ใช่นะครับ ก็ต้องมีการแบบถ้าเราเป็นการสืบทอดมาเรียนรู้ นะครับ ก็จะมีการเข้าช้างออกช้าง โดยที่ ถ้าตามตาม ที่ บรรพบุรุษได้สอนไว้นะครับ การเข้าช้างก็คือไม่ให้เข้า ถ้าสมมุติว่า เวลาเราเข้าเนี่ยเขาไม่ให้เดินเข้าข้างหน้าใช่ไหมครับ
เขาไม่ให้เข้าข้างหน้า
ครับ เพราะว่าช้างเป็น ถึงว่าจะยังไงเนาะเขาก็ตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่เราต้องก็ข้างๆก่อน
ครับ ต้องเข้าข้างๆ
ดูท่าทางดูท่าทางอ่ะเออเขาจะสู้กับเราไหมเข้ามาข้าง ข้างๆข้างหลังมานี่ถ้าเขาจะสู้กับเราเขาหันปั๊บเราได้หนีเลย
ใช่ครับ อันนี้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เรามาชมเราเข้ามาดูเข้ามาติดตามแล้วเราก็ได้ความรู้นะครับในการ เข้าช้างออกช้างเนาะ บางบางบางท่านก็ เล่าให้ฟังก็บางท่านก็เล่าถูก บางท่านก็เล่าอาจจะไม่ถูกหมดนะครับ เพราะว่า บางคนก็คือเป็นการเรียนรู้มา แต่บางคนก็คือประสบการณ์
บางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อ
ใช่ครับ
อันนี้อันนี้ต้องฝากคลิปนี้สำหรับ ชาวควานช้างรุ่นใหม่
ใช่ครับกับควานช้างรุ่นใหม่ๆ เพราะว่าอย่างถ้าเป็นเมื่อก่อนเนาะคุณตาเนาะ
ดาว
ถ้าขึ้นนั่งบนคอช้างแล้วเอาเท้าเนี่ยครับเหยียบหูช้างเนี่ยคนเฒ่าคนแก่นี่เห็น เอาก้อนดินโยนเลยนะถ้าเป็นคนเมื่อก่อนนะ
อ
ถ้าไปจับืช้างป่านะ
ม
ครับ
สมมุติว่า ครูบาใหญ่นั่งตรงนี้ เราขี่ช้างเดินผ่านปุ๊บ ขี่หัวช้างเนี่ยเอาขาเหยียบเหยียบหูช้างนี่ มองแค่นี้แหละเราจะคล้องทั้งวันก็ไม่ถูก
ใช่ครับ
ต้องมาขอขมาครูบาใหญ่ เขาไม่ได้ท้วงอะไรหรอกแค่มองอย่างนี้ก็ได้แล้ว
แค่แค่มองนี่ใช่ไหม
<laughs>
ใช่ครับอันนี้เป็นเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะ ก็คือถ้าเราถ้าเราเหยียบขึ้นเอาขาเอาเท้าขึ้นเหยียบหูนี่ เหมือนว่าถ้าเป็นถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนแบบว่าลูกศิษย์ไม่ให้เกียรติ
ไม่ให้เกียรติ
ครับไม่เคารพ ครูบาใหญ่ ทำอะไรก็ไม่เจริญนะครับมันเป็นไปอย่างนั้น
ครูบาใหญ่เขาท่านก็ไม่ไม่ทักท้วงอะไรหรอก
ไม่ทักตัว
แต่ว่าแค่มองมองดูเราขี่ช้างปุ๊บนี่
ครับ
เราจะจับทั้งวันก็ไม่ถูกจะคล้องทั้งวันก็ไม่ถูก
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
ครับ ต้องมาต้องมาเขาเรียกว่าประสะใช่ไหมคนเมื่อก่อน
ต้องมาขอขมาทีนี้อ่าครูบาใหญ่จะ เขาก็จะอโหสิให้
ภาษาที่ที่ที่เวลาเราไป อ่าเราไปแล้วบางทีเราทำผิดผิดกฎระเบียบที่เขาตั้งไว้ที่เขาเอาหนังขึ้นแล้วเขาเอาค้อนตีเขาเรียกอะไร
ภาษา
เขาเรียกภาษาใช่ไหมเอาเมื่อก่อน
อืม